มานั่งคุยกัน
สบายหน่อยนะครับ
อันนี้เขาดูบรรยากาศของวันนี้เนี่ยมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
อ่า
นะ
ถ้าเขาโครงเรื่องจริง
อ่า
นะใช่ไหมเรื่องของกองถ่ายเอ่อเลือดข้นคนจาง
เออ
ซึ่งต้องคิดบทกันจริงๆแบบในในโฆษณานี้
ครับผม
คือพี่ยงเขาก็ไม่ได้เขียนอะไรมาให้
เขาเขียนเขาเขียน
คุณอย่าพูดอย่างนี้
อย่าพูด
เขามาเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อขอโทษเผื่อพี่ยงดูอยู่นะฮะ
ครับ
หลายๆคนอยากทราบแหละเพราะว่าเห็นว่าแก๊งนี้เขาสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นมารู้จักกันได้ยังไง
โอบคือคนที่เป็นแก๊งไฟกับผมตั้งแต่ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคโอเคจำได้แล้วโอ้โหซีซั่นหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค ตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่
ระยะเวลาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
ครับผมครับ
ไม่แต่ว่าโอบเนี่ยอยู่ในยุคที่แบบสภาพเราย่ำแย่กันมากแบบยุคนั้นคือแบบโดนแบบโอ้โหคือตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เราแสดงอะไรไม่เป็นเลยฮะก็
ครับ
ครับ
ก็คือใหม่มากๆ
อ๋
ใช
แหละในวงกา
่
อ
รน่ะ
ใช่
เขาโดนเคี่ยวหนักหน่อย
ผมว่าตอนนั้นอายุสิบกว่าเองมั้งเนาะ
ใช่
สิบแปด
ใช่ป่ะ
สิบแปดสิบแปด
สิบเก้าประมาณ
สิบแปด
โอ้คิดดูดิสิบแปดสิบเก้าเริ่มทำงานกันแล้วมาเจอกันแล้ว
โอ้โห ใช่ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งนี่เรารู้สึกว่ามันนานแล้วเนาะ
นานแล้ว
เราคิดถึงงานพวกเราสิโบ
ครับผมเออก็เนี่ยย้อนไปดูก็เนี่ยแต่งหญิงอยู่ในนี้ไม่เห็นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะก็เจอเจอกันก่อนต่อกับโอแล้วก็
แล้วก็แล้วก็เป็นเจครับ
อ่า
ครับ
เจนี่น่าจะเป็น
ช่วงที่ผมเข้านาดาวครับผมแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ต่ออะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
ใช่
ก็หลังจากนั้นก็ได้ร่วมงานกันในโปรเจ
อ่า
ใช่
กต์เลือดข้นคนจางเนี่ยครับ
ฮะฮะ
แล้วก็เลยสนิทกันครับผม
อ่าเจอกันก็เมื่อกี้ก็มีซีนแบบปะทะ
ใช่
ปะทะกัน
ก็คือเอาจริงพอในซีนที่เราเห็นเวลาเล่นละครหรือว่าซีรีส์เนี่ยมันจะดูรุนแรงนะแต่พอ
ครับผม
ครับ
จบปุ๊บด้วยความเป็นเพื่อนอ่ะมันก็จะเป็น feeling แบบนี้เนาะจบแล้วก็แบบ
อ่า
ใช่
จบก็คือจบ
ครับ
ครับ
และอย่างมะปรางล่ะยังไงมายังไงคนนี้
เออ
ฟังก็คือเหมือนตั้งแต่แบบเอ่อในในนาดาวยุคหลังๆเนาะแล้วก็บวกกับพอ
ครับ
เขามีหลาย gen ต้องบอกนาดาวเขามีหลาย gen
ผมเริ่ม ใช่ใช่เริ่มเริ่มก้าวเข้ามาทำงานกับทางช่องวัน
ครับ
ครับ
ก็จะเริ่มแบบได้เจอมะปางคนที่มีเพื่อนทั่วประเทศไทย
เออแต่จริงมะปรางคนเพื่อนเยอะจริง
ใช่
ครับ
คือคือจริงๆ โดยส่วนตัวปังอ่ะได้ร่วมงานกับนักแสดงนาดาว
ครับ
เยอะเกือบจะทุกคนแล้วแทบจะทุกคนแล้ว
เกือบครบแล้วเพราะฉะนั้นก็รู้จักหมดทุกคนน่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะรู้จักทุกๆคนมาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมว่าด้วยนิสัยของมะปรางป่ะเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแมนๆอ่ะ
อ่า
มันก็เลยเล่นกับเพื่อนผู้ชายได้แบบคือสนิทได้หมดอ่ะ
อาจจะชอบขับรถไปรับด้วยล่ะถ้าทาง
ใช่
พี่เผือก
คุณไปออกรายการกันมานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปออกรายการกันมาเออ
ใช่ค่ะออนไม่ได้เทปหนึ่งค่ะ
ครับครับ
อ่า
ขับรถค่อนข้างความเร็วสูงนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
อ่ะก็จะสนิทกันเป็นแก๊งใหญ่แล้วส่วนใหญ่แก๊งนี้ทำอะไรกันบ้างเวลาว่างๆมีนัดไปแบบไป
สนิทกันแก๊งใหญ่ นั่นน่ะสิ
hang out หรือไปเล่นอะไรกันไหม
ส่วน ส่วนใหญ่ก็ถ้าคิวตรงกันก็จะนัดกัน hang out กินข้าวอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับแล้ว
อ่ากินข้าว มีแบบกิจกรรมอะไรไหมอย่างช่วงเราวัยรุ่นก็จะเล่นอะไร
ดีๆนะเผือกดีๆนะเผือก
ก็ wakeboard ไงเออกิจกรรมวัยรุ่นหน่อย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค แหมเล่นอยู่ครั้งสองครั้งไม่น่าไม่ค่อยเล่นเลยนะเออส่วนใหญ่เวลาเจอกันจะนัดเจอกันตามบ้านไงพวกพี่อ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
ครับผม
แต่เราเออปกติทำอะไรเจอกันบ่อยขนาดไหนถ้าไม่ได้ทำงานไม่ได้ติดงานอะไรกันแบบเนี้ย
โหถ้าถ้าไม่ได้ติดงานงานอย่างเงี้ยน่าจะแบบสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับค่อนข้างบ่อย
โอ้ก็ถือว่าถี่นะ
ถือว่าบ่อยนะ
ทีทีมากครับ
ก็จริงๆวีคที่ผ่านมาผมเจอเจมาประมาณมีเจ็ดวันผมเจอเจมาสี่วันติดแล้วครับ
ถือว่าบ่อย
ใช่
ทำอะไรกันฮะ
ก็กินข้าวอะไร
อ๋
hang
ครับผมใช
อ
out
่
นึกว่ามีแบบมีงงมีงานอะไร
ยัง
อ่า
หรือเปล่า
ไอ้พวกคำถามนี้อย่าถามเร็ว
ครับ
มันไม่ทัน
คิดไม่ทัน
มันไม่ทัน
มันมีจังหวะคิดนิดนึง
ใช่ คิดไม่ทัน
ครับ
อ่ะแต่ว่าเราจะเห็นบ่อยจริงๆเพราะถ้าดูในไอจีอะไรก็จะเห็นแก๊งเนี้ยเขาเจอกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ครับผม
ไปกินหมูกินหมู
งาน กินหมูงานงานแบบงานกินหมูเลย
เออ ใช่
แล้วมะปรางล่ะหนึ่งเดียวที่เป็นเอ่อผู้หญิงในกองเนาะอ่า
เพราะว่าเพื่อนเราเป็น head คิดงานแล้วเราก็
อ่าอ่า
มาช่วย support ช่วย entertain ในกอง
อ่า
ซะมากกว่าจริงๆไม่เหมือนการทำงานเลยค่ะอย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเหมือนมาเจอกันชิลๆอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนมาเล่นกันเนาะ
คือผมก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนกับว่าเอาจริงผมไม่เคยคิดภาพว่าเราจะได้กลับมาแบบมีงานพรีเซนเตอร์โฆษณาที่มันเป็นคนกันเองทั้งหมดขนาดเนี้ย
มะปรางยังหันมายิ้มบอกใช่ค่ะเนอะการทำงานกับเพื่อนอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเคยเคยรู้สึกว่าไม่ว่าแบบอ่ะอย่างอย่างสี่คนแบบคุยกันเองอย่างเงี้ยว่า เคยคิดกันเหรอว่าเราจะแบบมีพรีเซนเตอร์แบรนด์เดียวกันที่อยู่ๆเราแบบมาแบบพร้อมกัน
อ่าแคมเปญเดียวกันเลยอย่างเงี้ยเออ
มันมันดูยากมากใช่ครับ
มันโอกาสมันยากนะแต่พี่พูดจริงนะพี่กับเพื่อนนะเคยคิดนะ
โอกาสยากยาก
ว่าอะไรครับ
ใช่
ครับ
ว่าอะไรครับ
ตอบไม่เคยคิดใช่ไหมแต่พี่กับเพื่อนเคยคิดจริงๆเออใช่
เคยคิดเสมอเลยว่าเอ๊ะถ้าเราไปอยู่ในแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มันจะเป็นยังไงนะ
ใช่ ใช่รุ่นพี่เขาไปแล้ว
อ๋อแล้วมีบ้างแล้ว ไม่แต่ว่าอย่างอย่างอย่างครั้งนี้ถ้าแบบเป็นความรู้สึกผมแบบตรงๆเลยฮะ
ใช่
ครับ
อยากจะขอบคุณพี่ๆช้างทุกคนมากๆนะครับ
นี่
เพราะว่า
ครับ
เออเรารอสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันมีพลังในแบบที่พี่ที่พวกพี่เชื่อเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
มันน่าจะส่งต่อไปถึงไม่ใช่แค่แฟนๆของเราแต่มันน่า
ครับ
ครับ
จะแบบทุกคนที่รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งเราก็อยากเป็นคนคนหนึ่งที่เติมเต็มคำว่าเพื่อน